คลิปนี้จะมาพูดถึงกับดักสุขภาพดีปานกลางของผู้หญิงวัย 40 อัพกันค่ะ ก็คืออาการที่รบกวนการใช้ชีวิตอะแต่มันไม่อันตรายอะนะคะ ได้แก่การนอนหลับนะคะ เริ่มหลับยาก หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก เริ่มรู้สึกไม่สดชื่นตอนเช้า เริ่มเหงื่อออกเยอะ ตอนกลางคืนเนี่ยมีอาการร้อนวูบวาบ มีอาการชาปลายมือปลายเท้า ปวดข้อต่อต่างๆ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุน เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หงุดหงิด วีนเหวี่ยง วิตกกังวล หดหู่ซึมเศร้า ผิวพรรณของเราเนี่ยเราก็ดูแลเหมือนเดิม แต่มันรู้สึกเหมือนมันจะเอาไม่ค่อยอยู่ มันไม่ได้แห้งแค่ที่ผิวภายนอก มันแห้งไปจนถึงจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ เริ่มมีอาการแห้ง มีอาการแสบ มีอาการคัน มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ จนถึงบางคนเนี่ยมีอาการอักเสบ นี่แหละค่ะเรียกว่ากับดักสุขภาพดีปานกลาง เพราะถ้าคุณปล่อยไปมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็หนักขึ้นในอนาคต เพราะว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายของเราที่ผู้หญิงไม่รู้ ผู้หญิงคิดว่าเราจะถึงวัยเปลี่ยนวัยหมดฮอร์โมนตอนอายุ 48-52 ปี ซึ่งเป็นวัยทองวัยหมดประจำเดือนของผู้หญิงไทย แต่จริงๆแล้วอะค่ะฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มลดตั้งแต่อายุ 40 ปี คนที่ sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนนะคะเขาจะมีอาการเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยทันทีมา 2 อาการบ้าง 3 อาการบ้าง ร่วมกับอาการประจำเดือนเริ่มไม่ปกติ อาการเหล่านี้มันบ่งบอกชัดๆเลย แล้วมันมีอีกอาการหนึ่งที่เราไม่รู้เลยคือความแข็งแรงของกระดูก เพราะพอฮอร์โมนลดอะค่ะฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวลดการสลายมวลกระดูก ต่อให้เราทานแคลเซียมเข้าไปมันจะเหมือนเติมน้ำลงในเข่งที่มันรั่วค่ะ แก้ไขได้ด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมน ปัจจุบันมีนวัตกรรมเป็นตังกุยจากเกาหลีตัวนี้ได้รับรางวัล IR52 เนี่ยเป็นรางวัลที่เฉพาะ Samsung Hyundai LG เท่านั้นที่ได้รับอ่ะเพราะสารตัวนี้มีการใช้มายาวนานตั้งแต่สมัยหมอโฮจุนปลอดภัยมาก และมี clinical study คือการทดลองในมนุษย์อะค่ะรองรับว่าใช้ในการปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงได้ผลปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งมดลูก ก็เลยเลือกมาใส่ในผลิตภัณฑ์ Estella Pro และ Estella Pro เนี่ยมีการปรับสูตรให้เหมาะสมกับอาการที่กล่าวมาข้างต้นน่ะโดยเฉพาะมีทั้ง L-theanine นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาตัวนี้ปรับสารสื่อประสาทในสมองทำให้หลับสบายหลับลึก อันที่ 2 คือพวกวิตามิน B รวมนะคะแมกนีเซียมออกไซด์เหล่านี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มันมีผลช่วยในการปรับคืนความสมดุลให้กับร่างกาย Bacillus coagulans ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกค่ะ ปรับสมดุลบริเวณจุดซ่อนเร้นนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเช่นกัน Avocado Oil Evening Primrose Oil นำเข้าจากเยอรมัน โรงงานมาตรฐานสูง HACCP ISO 22000 GMP อย.ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างพรพัฒน์ภูมิใจมากๆ เพราะมันเป็นสินค้าที่เราตั้งใจออกแบบมาเพื่อจัดการไม่ให้ผู้หญิงตกกับดักสุขภาพดีปานกลางในวัย 40 อัพ วันนี้หันมาดูแลตัวเองแบบเข้าใจตัวเองกันสักทีนะคะ